คืออะไร เอาไม่มีอะไร
ใส่กระเป๋าก็
ได้เวลา มาโรงแรมแล้วแอร์พัง
แอร์ไม่ได้พังแต่รีโมท
รีโมทแอร์
ก็เสีย
รีโมทแอร์พัง
ปิดเลยก็ได้
ประตูพัง
ได้เอาผ้าห่มเต้ย
จิกะจิกะเดี๋ยวขอเก็บของเสร็จก่อน
ไปไปเลยไป
โรงแรม
โอเค ไปต่อได้ ไปเลย ไปชั้น 3 นั่งนั่งตรงนี้ดิ
ไม่ได้นั่งไม่ได้
นั่งได้
ไปนั่งกับคนนี้เฮ้ย อย่า
ไป go go go
หาเรื่องหาเรื่องนะ
ไม่ได้ลืมอะไรในห้องนะ
เออเดินไป เดินไป
หมดแล้ว
ขึ้นไปเหรอ
มีใครอยู่ไหนวะ
ขึ้นไปเหรอ
ชาร์จแบตมาแล้วใช่ไหม
ขึ้นไปเหรอ
ขึ้นทางนู้น
มานี่
เฮ้ยแล้วไอ้ตัว power bank อะไรเก็บมาหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ power bank สีชมพูอ่ะ
โอ้แบง
ใส่กระเป๋าพ่อแล้วใช่ไหม
ใส่กระเป๋า
โทเดสขอเดินก่อน
ไป
กระบองเพชรบีบได้ เดินทางต่อวิ่ง
ค้างไว้สิ
นี่แหละ
เปิดประตูเปิด
เข้าลิฟต์
อ่ะชั้น 3 3เลยนะพ่อ3
317
ไปชั้น 3ค่ะ
มีอะไรนะทิศทางนี่นี่นี่
ออกมาจากลิฟต์แล้ว
ป้ายสิ
อารัมซึมซึมอารัมซึมกุลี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 อารัมซึมซึมอารัมซึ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 มกุลีกุลีกุลีต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสทำไมถ่ายไม่ชัด เออรัมซึมซึมเออรัมซึมกุลีอันนี้มันชั้นบนเกือบสุดเลยนี่
เขาเปิดอยู่แล้วเต้ยไม่มองเลย เอาเต้ยไม่เอากระเป๋าเข้าแล้วคะ
อ่ะ
เดินถือเข้าไปให้สุดดิ
วางไหน เหมือนห้อง
ไม่เหมือนเดิมอะ
เหมือนห้องเดิมเปียบเลย
ไม่เหมือน
ทำไมไม่เหมือนอะมีอันนั้นด้วย
ดูห้องน้ำมันเปิดทางเข้า
Welcome โอ้ ไม่เหมือนเดิมไหนลองอาบน้ำหน่อย
ยายยายมันเปียกยาย
สว่างจ้าเลยอันนี้ เอออุเวอ้าอ้า
อย่าเล่นน้ำปิดเอาไว้
อารัมซึมซึมอารัมซึมซึมกุลิ กุลิกุลิอารมซึม
เอานมแช่ตู้เย็นเลย
ไปแช่ตู้เย็นไป
ซึม อารมซึมโอ้ว้าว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 นอน
เอารีบไปเลย
โอ้ยทำไมเตียงไม่นุ่มเลย เตียงไม่นุ่มอารมณ์ซึมซึมอารมณ์ซึม กุลีกุลีกุลีอารมณ์ซึมซึม ซึมซึม เหนื่อย อุ้ยแกวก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 
อันนี้น้ำแข็งไม่มีด้วย
อืม
อารมณ์ซึมซึมอารมณ์ซึมซึม ว้าว
ก็แอร์นะ
มันยังไม่
เข้ามาในห้องน้ำเหรอ แม่นี่ผ้าเช็ดเท้าเหรอ โอ้โซดาดุม
เอาไปวาง
ยูทูสโล โซชิวะปกินะ ยูทูสโล
พี่ชายนี่เอาวางนี้
โซชิวะปกินะอิชิเป
เอาวางหน้าห้องน้ำนี่ไงพี่ชายวางนี้
อิชิเป อึแป๊บ
หรือจะวางข้างนอก
อึแป๊บ
วางข้างนอก แม่วางนอกห้องน้ำพ่อขอวางตรงนี้นะ
เฮ้ยมันมองทะลุ
โอเค วางไว้เท้าตรงนี้ อือจริงเหรอ ไปเลย เป็นอะไร
ออกเยอะมาก
พี่ตายเปิดนะเดี๋ยวนะอย่าไป
รอเลย โอ้บ้าไม่กิน จะดู
อยากขึ้น
อารมณ์ซึมซึมอารมณ์
แม่พี่ตายขึ้นมาวันนี้
ใช่มันใช่ไหมลูก
อารมณ์ซึมอารมณ์ซึม
ลงมา ลงลง
อารมณ์ซึมซึม
ลง ลง
กุลิกุ ลีอารมณ์ซึมซึม อารมณ์
ทำไมมันยับจัง
เนสเต ไปแล้ว วิ
เด็กๆวันนี้เด็กๆยังไม่ได้กินนมเปรี้ยว